ครับ สวัสดีครับ ก็อยู่กับรายการสวนทดลองครับ ก็วันนี้เราจะมาทำ บ้านปูนากันนะครับ นี่เดี๋ยวเราจะมาดูอันที่เราทำไปแล้วก่อน อันนี้เราคุม เป็นแบบถ้ำให้มันอยู่นะครับ ถ้ำปูนา ลองเปิดดูกันนะครับ ปูก็จะซ่อนอยู่ข้างใน นี่ นะครับ ปูก็จะเอ่อ มันเข้าไปอยู่ในขวดนะครับเห็นไหมครับ เข้าไปนอนถ้ำส่วนตัวครับ อันนี้อยู่ด้วยกันสองตัวเลย ก็สลับกันไปครับ นี่ทางเข้าฝั่งนี้ นี่เข้าฝั่งนี้ นี่เข้าฝั่งนี้ สลับเป็นไขว้นะ เข้าไปแล้ว เข้าไปแล้ว เข้าไปซ่อนตัวนะ แล้วก็เราจะทำประมาณนี้ โอเค ดู โอเค เราไม่กวนเขาละ เดี๋ยวให้เขา มีพื้นที่ส่วนตัวนะครับ ครับ ก็เราจะมาเตรียมอุปกรณ์กันก่อน ขั้นแรกเราก็ต้องเตรียมไม้ครับ ผมก็หาไม้ ราวผ้าเก่าๆนะครับ เดี๋ยวเราจะ อันที่แล้วผมก็เอาจากอันนี้ โอเค อ่า ได้ละทุกคน เอาละทุกคน นี่เราก็พร้อมละ ได้ไม้แล้ว นี่ก็เป็น เอ่อ อันที่แล้วผมใช้ตูด ส่วนตูดของขวดใช่ไหมครับ นี่ก็เป็นส่วนหัว แล้วก็แค่ เอามาเรียงสลับ เอ่อ ทางเข้ากัน ปูมันจะได้แบบมีทางเลือกหลายๆทาง เอ่อ ทางเข้าบ้านมันจะได้แบบ ไม่ไปโดนกัน เออ ก็ประมาณนี้ครับ เสร็จแล้วเราก็จะเอาเชือกมัด อ่า โอเค ขั้นแรกเราต้องมาเจาะรูกันก่อน โอเค แล้วก็มาวัดก่อน เราจะเอาระดับนี้นะ เอาไม้ไว้ตรงนี้ เอาไม้ไว้ตรงไหน ตรงนี้ใช่ไหม ผมก็จะเจาะรูตรงนี้ นิดหนึ่ง โดยการใช้คัตเตอร์ เอาออกมานิดนึง แล้วก็จิ้มลงไป นิดนึง แล้วก็หมุน มันก็จะมีรูออกมานิดนึงละ เสร็จแล้วเราก็มี ได้ใช่ไหม ไหมพรม เอ่อ จะใช้วัสดุอย่างอื่นก็ได้นะครับ ถ้า มีอันไหนก็ใช้อันนั้น ที่มันมัดได้ โอเค เสร็จแล้วผมก็จะแย่ เดี๋ยวรูอยู่ไหน ผมก็จะแย่เส้นด้ายเข้าไป อุ้ย นี่ ก็ดึงเข้ามา แบบนี้ เห็นไหม โอเคครับ พอเราได้อย่างนี้ใช่ไหม เจาะรูเข้าไปหนึ่งด้าน เราก็จะมัด มัดตายเลยนะ โอเค มัดตายเลย นี่ มัดตายอย่างนี้เลย โดยให้ปม ปมมันอยู่ตรง ตรงรูนะครับ โอเค เสร็จแล้วเราก็จะเอาไม้มา ไม้มา แล้วก็มัดตรงไม้ ทีนึง นี่ก็มัดตายเลยนะครับ เราจะได้ไม่หลุด โอเค เสร็จแล้วเราก็ตัดหน่อย ครับ ได้ละ มันก็จะออกมาประมาณนี้ เสร็จแล้วเราก็ทำแบบนี้ ไปจน หมดทุกอัน สลับกันไปซ้ายขวา โอเค ครับ เดี๋ยว อ่า มาทำต่อครับ ย้ายที่นิดนึงครับ พอดีมือถือแบตหมด ต้องรอชาร์จ แล้วก็มืดแล้วด้วย <laughs> ก็ทำเหมือนเดิมครับ โอเค
Wanna get you right now. It's take me no problem. Heart goes be so splash on my plate. Wanna get you 당장. 매일 답답해. Wonder if can I dash on your flavor splash on my brain. I dash on your plate, but can't mix up bad thing. Yeah, such a sway, splash on my brain. I dash Your flavor gave me so bad. Yeah, you such a sway.
Dancing on my ass like I move, uh, my red shit in my shoes, uh, pull up to your bed, I never lose, uh, see me that we're getting loose, uh, see me now, no can take you off. Got no time, babe, please take that off. Swerving on the beat, no need to get that car. Swerving on the beat, no need to get that car.
ครับ ก็เสร็จละ เรียบร้อย ถ้าเราไปวางก็จะเป็นลักษณะประมาณนี้ แล้วเราก็จะเอากระเบื้องทับเพื่อเป็นเหมือนหลังคา เพื่อให้ มืดๆเป็นเหมือนถ้ำให้เขาอยู่นะครับ ให้ปูอยู่ ครับ ก็ ติดตั้งเรียบร้อยบ้านปู เดี๋ยวเราจะมาลองเปิดดูนะครับ ผมวางไว้ด้านล่างแล้วก็เอ่อ เอากระเบื้องทับไว้เป็นถ้ำนะครับ มาดูกันว่าจะมีปูอยู่หรือเปล่า เพิ่งวางเมื่อกี้เอง ไม่มีปูครับ เห็นไหม แล้วก็ มันก็จะเข้าไปนอนด้านใน แล้วเราก็ เนี่ย ก็สบาย มันจะได้ไม่กวนกัน ครับ มาดูอีกอันนึง อันนี้เราทำไว้แล้วนานละ น่าจะมีปูอยู่ข้างในนี้เต็มเลย แล้วเราจะมาดูกัน ว่าบ้านปูเราเป็นยังไงบ้างนะครับ ใช้ได้กัน ใช้ได้จริงหรือเปล่า ดูนะครับ ดูนะครับ นี่เป็นไงครับ ปูก็จะเข้าไปนอนข้างใน นี่เป็นอีกบ่อนะครับ ที่ผมทำไว้นานละ นี่ก็จะเป็นปูที่เข้าไปอยู่ข้างในนะครับ มันก็เหมือนบ้านนะ ก็จะไม่กวนกัน ไม่ไปกัดกัน นะครับ โอเค คลิปนี้ก็ขอจบเท่านี้กันนะครับ แล้วเจอคลิปต่อไป บ๊ายบาย
어젯밤만 네 생각에 잠도 못 이뤄 yeah. 어젯밤만 내 생각에 뭔가 잘못했어. Just care about it cause 곤란하니까 You make me dizzy. I